สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ เข้ามาชมกันแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันก่อนเลย วันนี้ครับเป็นเรื่องราวข่าวสารของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ขออภัยที่ไม่ได้ใส่เสื้อเลสเตอร์มาครับ โชว์สถานะนะพอดีว่าซักอยู่แล้วก็ฝนตกมันก็ไม่แห้งนะครับจำเป็นต้องใส่เสื้อปาม่าไปก่อน โอเค แต่เรื่องราวข้างในนั้นเป็นเรื่องราวของเลสเตอร์ซิตี้แน่นอนครับข่าวข่าวความเคลื่อนไหวก็คือ หลังจากที่ทีมเลสเตอร์ซิตี้ครับ เริ่มมีการเสริมตัวนักเตะเข้ามาในฤดูกาลนี้เพื่อแทนที่คนเก่าที่ออกไป ไม่ว่าจะเป็นการเสริมนักเตะกองหลังเข้ามาใหม่ครับคาเลบโอโคลี่ กองกลางดาวรุ่งครับไมเคิลโกลดิง หรือว่าการเซ็นสัญญาขาดครับหลังจากที่ยืมอับดุลฟาตาวูมา ก็ถือเป็นการเสริมทีมที่น่าสนใจเซนฟรีบ๊อบบี้เดคอร์โดบาลีด อืมเรานี้ล้วนเป็นชื่อที่ไม่แน่ใจครับว่าสร้างความฮือฮาให้กับแฟนจิ้งจอกสยามได้บ้างหรือเปล่า เพราะนี่เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลครับของเลสเตอร์ซิตี้ที่ทีมจิ้งจอกสยามต้องพบกับความเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าในช่วงตลอด สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาครับมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตลอดเวลา นับตั้งแต่ฤดูกาลก่อนนู้นนะฮะที่ตกชั้น ต้องเปลี่ยนก่อนที่จะตกชั้นเปลี่ยนจากแบรนดอนโรเจอร์เป็นดีนสมิธพอทีมตกชั้นก็ไม่ต่อสัญญาดีนสมิธปล่อยนักเตะที่เป็นแกนหลักของทีมออกไปหลายคนยูริเตเรมัน เจมส์แมดดิสัน นักเตะสุดรักสุดหวงคนหนึ่งของเลสเตอร์ แต่ว่าถึงเวลาก็ต้องแยกย้าย ฤดูกาลต่อมาจำเป็นต้องลงมาเล่นในแชมเปี้ยนชิพ เปลี่ยนผู้จัดการทีมเป็นเอนโซมาเลสกาเซ็นนักเตะเข้ามาแทนแมดดิสันครับใส่เบอร์สิบแทนก็เป็นมาวีดีดีส่วนกองกลางที่รับบทบาทแทนก็เป็นคีแนนดิวบรีฮอลซึ่งโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลล่าสุดฤดูกาลที่ผ่านมา คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยม ทั้งในฐานะแฟนบอลโหวตให้หรือเพื่อนร่วมทีมโหวตให้ แสดงว่านี่คือของดีที่สุดกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ครับ แต่สุดท้ายแล้วความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นนี่คือเรื่องที่มันเป็นนิรันดร์ของโลกมนุษย์ครับ และกับสโมสรของเลสเตอร์ซิตี้อันนี้เป็นเรื่องที่เจอกันบ่อยเหลือเกิน เสียเอนโซมาเรสกาครับผู้จัดการทีมต้องขออภัยต้องใช้คำว่าเฮดโค้ชนะเสียเฮดโค้ชออกไป ต้องเปลี่ยนเฮดโค้ชใหม่ลุ้นเฮดโค้ชครับว่าจะได้ใครตอนนี้ก็รู้แล้วครับก็เป็นสตีฟคูเปอร์ ลุ้นเฮดโค้ชคนใหม่เสร็จยังไม่ทันไรเสียกองกลางคู่บุญคนเก่งจอมทัพลูกหม้อของทีมอย่างคีแนนเดบลีฮอล แล้วตัวที่เข้ามาแทนคือไมเคิลโกลดิงที่ซื้อมาสลับกันกับเชลซี ถามว่าโอเคไหมโอเคนะผมเห็นฟอร์มในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาผมถือว่าเด็กคนนี้ห้าวหาญใช้ได้วิธีการเล่น ความชาญฉลาดการจังหวะปล่อยบอลลอดตัวส่งผ่านให้เพื่อนเฮ้ยผมว่าเด็กคนนี้มีเซนส์แต่มันจะยืนระยะยาวๆได้หรือเปล่ากับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอันยาวนานมันยังขาดกองกลางตัวกลางที่ชัดเจนอยู่ครับตอนนี้กองกลางที่มีของเลสเตอร์ซิตี้ หากดูตามตำแหน่งอย่างแท้จริงแล้วกองกลางของเลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เป็นตัวรับแทบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นวินเฟรด เอ็นดีดีครับที่ต่อสัญญาใหม่ออกไป ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่วิงตัวหลักของทีมเมื่อฤดูกาลก่อน หรือนักเตะที่กลับมาจากการยืมอย่างบูบาการีซูมาเล่อ่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ในแผนของสตีฟคูเปอร์หรือเปล่าฮัมซ่าแชทฮิลลี่นี่แฟนบอลเอาแค่ในเมืองไทยก็ได้ <laughs> ไม่ต้องเอาต่างประเทศก็ได้ แฟนบอลในเมืองไทยนี่น่าจะโหวตกันแล้วว่า ตัวนี้ได้แค่แชมเปี้ยนชิพ อยู่ในแชมเปี้ยนชิพนี่ยังตุ้มๆต่อมๆเลยขึ้นพรีเมียร์ลีกไม่น่าจะไหว ฉะนั้นเป้าหมายหลักที่สำคัญครับ ของเลสเตอร์ซิตี้ก็คือการซื้อกองกลางตัวใหม่ จึงมีข่าวออกมามากมายนะกองกลางปีกสองตำแหน่งนี้ผมว่าต้องเข้ามาแน่นอนไม่ช้าก็เร็ว ปีกเนี่ยมีหลังจากน่าจะพลาดลายของมัตเทียสซูเล่ของจูเวนตุสนะครับ ข่าวก็มีการกำลังจะยืมตัวปีกของทางด้านอาร์เซนอลลีดเนลสันก็น่าสนใจเพราะปัจจุบันปีกที่มีออกไปทางปีกขวาซะแทบจะทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นฟาตูวูที่เซ็นเข้ามาใหม่ หรือเคซี่แมคกาเทียเด็กปั้นนะบ๊อบบี้เดคาร์วาลีดครับตัวเซ็นฟรีสัญชาติจาไมกานะสไตล์เลเก้ก็ปีกขวามันขาดปีกซ้าย แต่ในรายของลีดเนลสันบางคนก็บอกว่านี่ปีกขวานี่แอดเป็นปีกขวาที่เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาเนาะแล้วก็ถนัดแบบเดียวกัน ถนัดเท้าเดียวกันกับสตีฟี่มามีดีดี้นี่แหละ ก็จะมาเป็นตัวแทนจะมาเล่นร่วมกันนะจะคล้ายๆกันตรงนี้จะมีสไตล์ที่คล้ายคลึงกัน สิ่งสำคัญก็คือเขาเคยทำงานร่วมกันกับสตีฟคูเปอร์มาแล้ว เกริ่นซะยาวเลยนะ เอาเรื่องหลักเรื่องจริงที่เราจะมาพูดกันคลิปนี้กันก่อนครับเลโอหรือเลโอฮาตาเตะกองกลางจอมพลังของทีมกลาสโกเซลติกครับเลโอฮาตาเตะคือใคร คือกองกลางที่ได้รับการจับตามองมาเนิ่นนานเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วแล้วคนที่แฟนบอลพรีเมียร์ลีกอย่างพวกเราอาจจะไม่รู้จัก ผมก็พอรู้ข่าวเรื่องนี้ก็เข้าไปศึกษาหาข้อมูลครับ ค้นคว้ามาบอกเอ้า คนนี้เนี่ยโด่งดังมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะอยู่ในเจลีกแล้วตั้งแต่อยู่กับคาวาซากิฟอนตาเล่อ่าชื่อคุ้นไหมฮะ คุ้นแหละ เพราะนี่คืออดีตทีมของเจชนาทิพย์เพราะทีมเนี่ยเสียเลโอฮาตาเตะไปเล่นให้กับกลาสโกเซลติกฟอนตาเล่ก็ดึงชนาทิพย์เนี่ยไปแทนที่นะมันเชื่อมโยงกันตรงนี้ เอ้าแต่ไม่เป็นไร วันนี้ไม่ใช่เรื่องของเจ วันนี้เป็นเรื่องของเรโอนะครับเรโอเนี่ยช่วงเวลาก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับกลาสโกเซลติกมีช่วงเวลาหนึ่งครับเคยออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนติดตลกนิดนึงว่าโหเห็นทางด้านโทมิยาสึไปเล่นกับอาร์เซนอลแล้วอยากไปเล่นบ้างจังเลยนะข่าวนั้นก็เชื่อมโยงให้แหมมีนักข่าวอาร์เซนอลหลายคนครับมาสืบดูซิว่าฮาตาเตะนั้นเหมาะสมหรือเปล่านะแต่สุดท้ายแล้วคนที่ได้ไปจริงๆไม่ใช่อาร์เซนอลครับ เป็นทีมกลาสโกเซลติกครับม้าลายเขียวขาวแห่งสกอตแลนด์และมาอยู่กับกลาสโกเซลติกเนี่ยใช้เวลาแค่เพียงนัดแรกเนี่ยลงสนามไปแค่ เจ็ดสิบห้า นาที เจอกับฮิเบอร์เนียนคว้า Man of the Match ได้ทันที จริงๆแล้วตอนที่มาเนี่ยยังมีคำถามมากมายว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันเป็นใคร เพราะเข้ามาพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมญี่ปุ่นอ่ามาเหมือนกันแต่คนอื่นเนี่ยเขามีตำแหน่งที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นไดเซนมาเอดะครับก็เป็นปีกโคบายาชิก็เซนเตอร์แบ็กนะฮะหรือ โทโมกิอิวาตะก็มิดฟิลด์ตัวรับแต่ทั้งฝั่งของเรโอฮาตาเตะเนี่ย เขาดันไประบุว่าเป็น utility player แปลกันง่ายๆก็นักเตะสารพัดประโยชน์นั่นแหละพอเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์แฟนบอลของเซลติกก็เลยรู้สึกว่าแล้วสุดท้ายจะเป็นนักเตะที่ดีตรงไหนก็ต้องบอกแบบนี้นะเพราะว่าฤดูกาลที่เข้ามาในตอนแรกเนี่ยเล่นไป อย่างละครึ่งนะครับกองกลางสิบห้านัดเป็นแบ็กซ้ายสิบห้านัด เออเล่นได้ทั้งสองตำแหน่งแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดว่าเราติดตามดู stat ดูสถิติของฮาตาเตะเนี่ยเหมือนกับว่าตรงไหนขาดลงตรงนั้นได้เลยแบ็กซ้ายแบ็กขวาปีกซ้ายปีกขวาตัวรับตัวรุกเล่นได้หมดครับแต่ที่ตำแหน่งที่ถนัดจริงๆที่โดดเด่นแล้วเป็นหัวใจของเขาจริงคือมิดฟิลด์ตัวกลางถ้ายิ่งเข้าไปหาข้อมูลเยอะๆมากขึ้นยิ่งดูลึกเข้าไปมากขึ้นจะเห็นความเปรียบเทียบครับเขาเรียกว่า similar player ครับนักเตะในแบบเดียวกันที่เหมือนกับเรโอฮาตาเตะมีใครบ้างครับชื่อที่ขึ้นมาคือลูก้าโมดิช กับติอาโกคันทาร่าโอ้โห ผมนึกในใจว่านี่เป็นการอวยเกินจริงหรือเปล่าไปเปรียบกับโมดิชเลยเหรอเปรียบกับติอาโกคันทาร่าเลยนะสองคนนี้คือจอมเทคนิคของวงการฟุตบอลเลยนะครับแต่พอได้เข้าไปดูศึกษาข้อมูลเข้าไปดูสไตล์การเล่นสรุปว่าใช่ฮะมันเป็นแบบนั้นจริงๆบางคนนิยามว่า box to box นะแต่ดูจริงๆหมอนี่เป็นสไตล์ hole player ครับเป็นคนดึงจังหวะเป็นคนดึงเกมเป็นคนควบคุมจังหวะเป็นเหมือนไวทยากรเป็นเหมือนสไตล์ที่เรียกว่า orchestrator หรือ hole player ได้หมดควบคุมจังหวะจากแดนกลางและนี่คือจุดที่เลสเตอร์ซิตี้ขาดอยู่จะบอกว่าขาดไหมต้องบอกว่าไม่เคยมีได้ได้หรือเปล่าอาจจะเคยมีในแบบตอนที่ยังมีเจมส์แมดดิสันอยู่แต่เจมส์แมดดิสันนั้นยืนสูงอาจจะมีคีแนนดิบลีฮอลที่เป็นพละกำลัง box to box ดันเกมเข้าไป เรโอฮาตาเตะครับเป็นตรงกลางระหว่างเจมส์แมดดิสันและคีแนนเดบลีฮอลที่ถนัดขวาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองในเรื่องของส่วนสูงอาจจะโดนปรามาสอาจจะโดนสบประมาทแน่นอนว่าร่างกายเล็กแบบนี้ตัวเล็กแบบนี้อาจจะไม่เหมาะกับพรีเมียร์ลีกแต่ให้ดูให้เปรียบเทียบกับติอาโกอาคันทาร่าของลิเวอร์พูลแล้วกันอ่ะแต่นั่นโดนอาการบาดเจ็บเข้าไปเลยไม่ชัดเข้าไปใหญ่เปรียบเทียบกับลูก้าโมดริชแล้วกันนี่ไม่ใช่นักเตะที่ร่างกายสูงใหญ่นะครับแต่คลาสฟุตบอล sense การดึงจังหวะอันนี้ไปดูได้เลยนะโอเคดูจากคลิปอาจจะไม่ชัดเจนไปดูย้อนหลังเซลติกสักสิบนัด <laughs> เออผมต้องไปดูขนาดนั้นเพื่ออยากรู้ฟอร์มการเล่นของทางด้านเลโอฮาตาเตะก็สรุปว่าเป็นนักเตะแบบนั้นจริงครับคอยคุมจังหวะในแดนกลางพื้นพื้นที่ของเพื่อนๆในทีมจะขยับยังไงก็ตามตัวของเลโอฮาตาเตะจะเป็นคนวิ่งเข้ามารับบอลแล้วเปลี่ยนแกนนะจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายจากรับเป็นรุก แล้วทำได้ดีทั้งการจ่ายทะลุช่อง รวมถึงการพาบอลเข้าไปเองในกรอบเขตโทษ ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่ามันคล้ายคลึงกับแมดิสันผสมกับคีแนนเดบลีฮอลคีแนนเดบลีฮอลชอบลุยเข้าไปครับ ลุยเข้าไปด้วยตัวเองฮาตาเตะก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกัน เจแมดิสันชอบจ่ายทะลุช่องฮาตาเตะก็ทำได้เหมือนกัน ตรงนี้น่าสนใจมากๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือเขาจะขายหรือเปล่า เพราะว่าเพิ่งต่อสัญญาไปเมื่อฤดูกาลก่อน สัญญาของฮาตาเตะเนี่ยยังอยู่เหลืออยู่กับเซลติกอีก สี่ ปีนะครับ เรียกว่าปล่อยยากอยู่ แม้ค่าตัวของเขาเนี่ยถ้าดูจากตามตลาดนักเตะมันอยู่แค่ สิบ ล้านยูโรเท่านั้น แต่ด้วยสัญญาที่ยาวนานเนี่ยครับก็เลยอาจจะทำให้แพงขึ้น รายงานจาก Daily Mail ก็บอกว่ามีทีมเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับจากรัสเซียขอตัวซื้อฮาตาเตะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาสรุปเซลติกก็ปัดตกไปไม่ขายนะและผมพอค้นคว้าข้อมูลครับเมื่อวานก็ไปเจอเหมือนกัน เป็นแฟนเซลติกเนี่ยเขาหวาดกลัวมาก ผมใช้คำว่าหวาดกลัวได้หรือเปล่า จะดูเยอะไปหรือเปล่า เขาบอกว่า can't sell the both เออแปลว่าแบบไม่ขายทั้งคู่อ่ะ เพราะข่าวที่มาแรงในตอนนี้ครับ นอกจากฮาตาเตะแล้วก็ยังมีของโอไลลี่คู่มิดฟิลด์ตรงกลางของเซลติก จริงๆเขามี สาม คนเนี่ยนะครับ แต่ว่า สอง ตัว สอง นักเตะตัวขับเคลื่อนก็คือแมตต์โอเลลี่และก็ฮาตาเตะ ซึ่งแมตต์โอเลลี่ก็เคยเป็นข่าวกับเลสเตอร์ซิตี้เช่นกัน ตัวนี้จะยิ่งคล้ายคีแนนดูบลีฮอลเพราะว่าถนัดซ้ายเหมือนกัน แต่ฮาตาเตะนี่ถนัดขวา แต่ว่า สอง คนนี้สลับกันเล่นได้สบายมากฮาตาเตะตอนที่เข้ามาอยู่เซลติกใช้เวลา เจ็ดสิบห้า นาที กลายเป็น Man of the Match ในนัดแรกในลีกสกอต นัดที่ สอง ลงมาก็ยิงประตูได้เลย จากนั้นในโอเฟิร์มดาร์บี้แมตช์ครับ การเจอกับกลาสโกเซลติก ขออภัยกลาสโกเซลติกเจอกับกลาสโกเรนเจอร์ดาร์บี้แมตช์ที่ใหญ่ที่สุดในสกอตแลนด์ เขาทำสองประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์สุดยอดนะฮะเรียกว่ากลายเป็นนักเตะญี่ปุ่นคนใหม่ที่ได้รับการจับตามองเหมือนครั้งรุ่นพี่ครับชุนสุเกะนากามูระ จริงๆในเซลติกมีนักเตะญี่ปุ่นเพียบเลย อย่างที่พูดไปเมื่อคู่นี้ก็ยังมีเคียวโกะฟุรุฮาชิอีกก็เป็นกองหน้าตัวถล่มประตูของทีม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ แต่โอเควันนี้เป็นเรื่องราวของฮาตาเตะ จะมาหรือไม่มาไม่รู้สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกผมเชื่อมโยงกับอดีตนักเตะที่เคยค้าแข้งกับทีมจิ้งจอกสยามนะครับคนแรกเลยเนี่ยที่มันคุ้นชื่อเลยสำหรับพวกเราก็คือชินจิโอกาซากิกองหน้าที่อาจจะยิงไม่เยอะครับ ใช้การวิ่ง พาทีมประสบความสำเร็จด้วยการ pressing เป็น forward pressing และอีกคนนึงก็ ไปค้นประวัติดูก็มียูกิอาเบะนะกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นก็คนนี้ก็เคยเล่นในยุคที่ยังอยู่แชมเปี้ยนชิพอยู่ และถ้าได้ฮาตาเตะมาก็จะเป็นนักเตะแข้งซามูไรคนที่สามของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้มองตรงนี้ก็ยังคงเป็นแค่เรื่องความคาดเดาความคาดหมายความที่เราจะมานั่งวิเคราะห์กันว่าถ้าได้มาแล้วเขาจะเล่นตรงไหนตามความสามารถที่พูดไปเมื่อกี้นี้กับสิ่งที่เราเห็นกันอยู่นะในช่วงอุ่นเครื่อง สองสาม นัดที่ผ่านมาของสตีฟคูเปอร์ครับบอลของสตีฟคูเปอร์ไม่ใช่บอล direct โยนยาวจากหลังไปหน้าครับเป็นการต่อบอลจากบิวอัพจากแดนหลังสู่ตรงกลางตรงกลางสู่ปีกปีกทะลุกองหน้านี่คือภาพที่ชัดเจนที่ผมเห็นฮาตาเตะเล่นตรงไหนครับคือการเล่นอยู่ตรงหน้าของแฮร์รี่วิงขนาบข้างกับวินเฟรดเอ็นดีดีสามตัวนี้แหละครับเป็นพละกำลังในแดนกลางของเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็สลับกันลงครับเอาไมเคิลโกลดิ้งลงมาสลับจังหวะบ้างใช้ความสดบทกับความเก๋าดาวรุ่งอะไรแบบนี้นะนี่คือของดีของทีมเลสเตอร์ยุคใหม่เลยทีเดียวแต่ว่าจะทำได้หรือเปล่าคุณท็อปเดินเกมหน่อยฮะฝากใครก็ตามมีเบอร์คุณท็อปโทรบอกแกหน่อย <laughs> นะคืออีกทางกลับกันตอนนี้เซลติกเนี่ยมีผู้รักษาประตูคนใหม่เนาะแคสเปอร์ชไมเคิลก็เป็นอดีตนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ก็ภาวนาให้แกเข้าแคมป์นะแล้วก็อธิบายกับฮาตาเตะหน่อยว่าไปเลยที่เลสเตอร์ซิตี้มีคนไทยเชียร์อยู่มากมายคนเอเชียจะเชียร์คุณอยู่มากมายนะไม่แพ้กันกับที่เซลติกหรอกนะครับอันนี้คือเรื่องราวคร่าวๆนะฮะเกี่ยวกับฮาตาเตะดาวเตะซามูไรครับที่มีข่าวกับทีมเลสเตอร์ซิตี้พูดคุยกันหน่อยครับว่าคิดเห็นอย่างไรพูดคุยไม่จุใจไปคุยกันตอนในไลฟ์สดครับวันนี้เรื่องราวของตลาดนักเตะเลสเตอร์ซิตี้และหนึ่งในตัวละครลับของเราตามคลิปนี้เลยครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ